พอพูดถึงคำว่าผัดวันประกันพรุ่ง เชื่อแน่ว่าไม่มีใครที่ไม่เคยผัดวันประกันพรุ่งนะคะ เพราะว่าถือว่ามันเป็นนิสัยที่ง่ายมาก และที่สำคัญก็แก้กันไม่หายด้วยเลยทีเดียว การที่เราอยากจะทำอะไรสำเร็จ ถ้าเราเลือกที่จะไม่ผัดวันประกันพรุ่งได้ หรือว่าเลิกนิสัยนี้ได้ ชีวิตเราจะรุ่งเรืองขึ้นมากเลยค่ะแต่หลายคนก็ยังไม่สามารถที่จะทำได้ เพราะว่าการผัดวันประกันพรุ่ง มันเป็นสิ่งที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่าเราอยู่ในคอมฟอร์ตโซน เราสบายใจ เราสบายขึ้นทันทีที่จะไม่ต้องทำงานชิ้นนั้นๆ แต่ก็อย่าลืมนะคะ ยิ่งเราผลัดออกไป งานชิ้นนั้นก็ไม่มีทีท่าว่าเราจะทำเสร็จ ยิ่งหากเราปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไป พฤติกรรมต่างๆเหล่านี้ก็จะกลายเป็นนิสัยของเรา และก็จะมีผลเสียต่างๆตามมาได้ทีเดียวค่ะดังนั้นหากเราสามารถที่จะเลือกที่จะเลิกในการผัดวันประกันพรุ่งได้ เรามาแก้นิสัยเหล่านี้ เรามาหาสาเหตุของการผัดวันประกันพรุ่ง แล้วเราค่อยๆแก้ไป อาจจะทำให้เราได้ชีวิตใหม่ที่รุ่งเรืองขึ้นสิบเท่ากันเลยทีเดียวค่ะ ทีนี้ลองมาดูนะคะว่าสาเหตุที่ทำให้เราผัดวันประกันพรุ่งมีอะไรบ้าง ข้อแรกบางคนอาจจะไม่รู้ว่าจะเริ่มทำจากตรงไหนดีข้อที่สอง งานนั้นอาจจะซับซ้อนหรือเป็นงานที่ชิ้นใหญ่มากจนเกินไป ข้อสาม ไม่มีความรู้หรือไม่มีข้อมูลเพียงพอเกี่ยวกับงานนั้นๆ ข้อที่สี่ ไม่ชอบงานชิ้นนั้นก็เลยไม่อยากที่จะเริ่มทำ ข้อที่ห้า คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีแรงหรือไม่มีความอดทนมากเพียงพอที่จะทำงานชิ้นนั้นให้สำเร็จ ข้อที่หก ตอนนี้คุณมีเรื่องอื่นๆที่วนเวียนอยู่ในหัวของคุณ และข้อที่เจ็ดมาจากความที่คุณสนใจในเรื่องอื่นที่มากกว่าเรื่องที่คุณกำลังจะทำ นี่เป็นเพียงตัวอย่างเจ็ดข้อของสาเหตุเท่านั้นนะคะ จริงๆแล้วนิสัยผัดวันประกันพรุ่งยังมีสาเหตุมาจากสิ่งเร้าหรือสิ่งกระทบรอบตัวอีกหลายๆอย่าง และแน่นอนค่ะ ถ้าปล่อยเป็นระยะยาวมันจะต้องส่งผลต่ออนาคตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน ด้านความสัมพันธ์ การเงิน และด้านอื่นๆค่ะ ดังนั้นหากเรารู้วิธีการที่จะหยุดนิสัยในการผัดวันประกันพรุ่งซะ และคุณก็ต้องทำอย่างจริงจัง รับรองว่าคุณจะเป็นคนหนึ่งที่สามารถเป็นคนที่มีนิสัยลงมือทำและประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ ทีนี้การแก้นิสัยผัดวันประกันพรุ่ง มันก็มีหลากหลายวิธี หนึ่งในนั้นก็คือการที่คุณจะต้องฝึกควบคุมจิตใจ ฝึกให้ตัวเองเป็นคนมีวินัยฝึกทั้งสองอย่างนี้จะช่วยให้คุณสามารถเอาชนะนิสัยผัดวันประกันพรุ่งได้ และมันยังจะช่วยให้คุณเอาชนะความขี้เกียจและนิสัยที่ไม่ดีอื่นๆได้ด้วย อีกทั้งยังจะทำให้คุณกลายเป็นคนแน่วแน่ กลายเป็นคนมีความมั่นใจ และเป็นคนที่ลงมือทำทันทีค่ะ นอกจากนี้ยังมีอีกวิธีหนึ่งที่คุณอาจจะเคยได้ยินมาบ้าง ครูเก๋เองก็เคยอ่านเจอในหนังสือค่ะ เขาเรียกวิธีการนี้ว่ากฎ สิบห้า นาที ซึ่งถือเป็นวิธีที่จะทำได้ง่าย และก็มีประสิทธิภาพ แถมยังทำให้เราสามารถเริ่มสิ่งต่างๆได้ หลังจากที่เราอาจจะชินกับนิสัยการเลื่อนเวลาออกไป เรามาฟังนะคะว่ากฎ สิบห้า นาทีมันมีหลักการดังนี้ค่ะ เราอ่ะจะต้องสัญญากับตัวเองว่าเราจะทำงานชิ้นนั้นแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้น และจะไม่ทำนานไปกว่านั้น เราจะสามารถหยุดพักหรือว่าทำอย่างอื่นได้ หลังจากที่เราเต็มที่กับเวลา สิบห้า นาทีของเราแล้วค่ะ แต่ว่าในช่วง สิบห้า นาทีนั้น คุณจะต้องจดจ่ออยู่กับงาน คุณจะต้องไม่ทำอย่างอื่นที่มันไม่เกี่ยวข้อง และอย่าให้สิ่งใดมาเบี่ยงเบนความสนใจของคุณไป คุณอาจจะฝึกแรกๆเนี่ยน่าจะเริ่มจากการจับเวลาดูก่อนก็ได้ อย่างเช่นคุณจับเวลาแล้วคุณก็ตั้งใจทำเพื่อที่ทำให้คุณได้รู้ว่าโอเค เสียงนาฬิกาของคุณดังแล้วหมด สิบห้า นาที แล้วคุณก็พักค่ะ หาอย่างอื่นที่คุณอยากจะทำมาทำ แล้วหลังจากนั้นเมื่อคุณพักแล้ว คุณค่อยเริ่มลงมือทำงานของคุณใหม่ และใช้เวลาเพียง สิบห้า นาทีเช่นเดียวกัน เพราะการบอกกับตัวเองว่าเอาน่างานนี้ฉันจะทำมันแค่ สิบห้า นาทีเองมันจะทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่นาน จิตใจเราสบายขึ้น รู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกว่าอยากจะทำมันมากขึ้น และที่สำคัญ คุณรู้ว่าถ้าคุณทำครบ สิบห้า นาที คุณจะได้พัก และคุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณอยากทำ อย่างเช่นสมมุติว่าคุณมีโปรเจกต์ที่คุณคิดว่า โอเค ฉันจะต้องทำรายงานชิ้นนี้ให้เสร็จ แต่ว่ารายงานชิ้นนั้นถ้าเอาจริงๆ คุณอาจจะใช้เวลาในการทำมันสองชั่วโมง คุณก็เลยคิดว่า โอ้โห นี่ฉันก็ยังมีหนังเรื่องโปรด หรือว่าซีรีส์ที่ฉันอยากจะดู หรือฉันอยากจะออกไปนั่งชิลที่ร้านกาแฟ แต่ทำยังไงดีล่ะ ถ้าฉันทำงานนี้สองชั่วโมง ฉันไม่มีเวลาที่จะไปแน่ๆ มันเลยทำให้คุณไม่อยากที่จะทำ ดังนั้นใช้กฎ สิบห้า นาทีเลยค่ะ ว่าคุณจะทำงานชิ้นนั้นแค่ สิบห้า นาที แล้วช่วงพักคุณอาจจะเข้าไปดูซีรีส์ที่คุณชอบ หรือหากาแฟหาเครื่องดื่มอร่อยๆ รับประทาน พอเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้น คุณพักจนคุณสบายใจแล้วคุณกลับมาทำต่อในอีก สิบห้า นาทีต่อไป ถ้าแบบนี้คุณจะมีแรงจูงใจในการทำงาน หรือไม่แน่นะคะ พอคุณทำ สิบห้า นาทีแรกอ่ะ คุณมีความรู้สึกว่าโอเค มันใกล้จะเสร็จแล้ว คุณอาจจะรีบทำมันให้เสร็จในโปรเจกต์นั้นๆ พอโปรเจกต์นั้นเสร็จ คุณก็อาจจะมีเวลาไปชิล ไปดูซีรีส์ ออกไปคาเฟ่ หรือไปทำในสิ่งที่คุณชอบ กลายเป็นว่างานที่คุณผัดวันประกันพรุ่งมาโดยตลอด กลับเสร็จในเวลาที่รวดเร็วที่คุณได้ตั้งเวลาเอาไว้ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความตั้งใจของคุณแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้อย่าลืมนะคะว่าลองแก้นิสัยผัดวันประกันพรุ่งของคุณด้วยการใช้กฎ สิบห้า นาทีดูค่ะ รับรองว่าเรื่องที่มันค้างค้างอยู่ในใจ อยู่ในตัวคุณนิสัยที่คุณแก้ไม่หาย มันอาจจะแก้ได้ด้วยกฎ สิบห้า นาทีนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับคนที่ชื่นชอบและติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชั่น สวัสดีค่ะ